สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ข่าวกีฬาค่ำ NBT วันนี้อยู่กับนัทและตูนนะฮะเราไปเริ่มกันที่แบดมินตันคนพิการชิงแชมป์โลกที่พัทยานะครับมงคลบุญสุนแล้วก็ดารุณีเห็นไพรวัลย์นะครับก็ผ่านเข้ารอบน็อกเอาท์เป็นที่เรียบร้อย ติดตามจากสกู๊ปพิเศษของเราครับ
ครับ
การแข่งขันแบดมินตันคนพิการชิงแชมป์โลก 2024 ที่ศูนย์ประชุมนานาชาติพีชพัทยาจังหวัดชลบุรี ซึ่งเป็นรายการสุดท้ายในการ qualify พาราลิมปิกเกม 2024 วันนี้เป็นการแข่งขันนัดสุดท้ายของรอบแบ่งกลุ่ม ประเภทยืนชายเดี่ยวคลาส SL3 กลุ่ม G มงคลบุญสุนมือ 5 ของรายการและมือ 8 ของโลก เสื้อสีเขียว นัดแรกเอาชนะนักแบดมินตันจากตุรกี ต้องการทำผลงานให้ดีที่สุด เพื่อลุ้นแย่งตั๋วใบสุดท้ายพาราลิมปิกเกม 2024 กับนักแบดมินตันฝรั่งเศส พบกับอัสราฟ ฮัสซัน ซาฟรี มือ 26 ของโลกจากอิรัก สถิติคู่นี้ไม่เคยพบกันมาก่อนนะครับ ปรากฏว่าเกมนี้มงคลเล่นได้สมราคามือ 8 ของโลกขวดเอาชนะไป 2 เกมรวด 21-6 และ 21-8 เก็บชัยชนะ 2 นัดติดต่อกัน ผ่านเข้ารอบน็อกเอาท์เป็นอันดับ 1 ของกลุ่ม ด้านหญิงเดี่ยวคลาส SL3 กลุ่ม C ใหม่ดารุณีเห็นไพรวัลย์ มือ 7 ของโลกเสื้อสีแดง 2 นัดแรกเอาชนะนักแบดมินตันจากโคลัมเบียและยูกันดา ต้องการคว้าแชมป์รายการนี้เท่านั้น เพื่ออัพคะแนนสะสม คว้าตั๋วไปลุยพาราลิมปิกเกม 2024 พบกับมานดีฟคอร์มือ 3 ของรายการและมือ 4 ของโลกจากอินเดีย สถิติคู่นี้เคยพบกันมาแล้ว 10 ครั้ง นักตบลูกขนไก่คนพิการสาวอินเดีย เอาชนะไปได้ 8 ครั้ง เกมนี้ดารุณีพยายามสู้อย่างเต็มที่แล้ว แต่ต้านความแข็งแกร่งของคู่ต่อสู้ไม่ไหว แพ้ไป 0-2 เกม 17-21 และ 13-21 แต่ยังผ่านเข้ารอบน็อกเอาท์ในฐานะอันดับ 2 ของกลุ่ม ด้านนายนายนพ ภิรมย์ภักดี ประธานคณะกรรมการพาราลิมปิกแห่งประเทศไทย ได้เดินทางมาเยี่ยมนักกีฬาแบดมินตันคนพิการทีมชาติไทย ในการแข่งขันแบดมินตันคนพิการชิงแชมป์โลกครั้งนี้ พร้อมทั้งกล่าวให้กำลังใจนักกีฬาทุกคน และเชื่อมั่นว่าจะสามารถคว้าตั๋วไปพาราลิมปิกเกมส์ได้
ครับก็ วันนี้ครับก็เป็นวันแรกที่เริ่มการแข่งขันนะครับของ Para Badminton World Championship ที่พัทยานะครับ เริ่มแข่งวันนี้แล้วเสร็จวันอาทิตย์นะครับ ก็วันนี้ก็มาให้กำลังใจนักกีฬา เพราะแมตช์นี้ก็ถือว่าเป็นแมตช์สุดท้ายแล้วสำหรับการคัดเลือกที่จะไปพาราลิมปิกที่ปารีสกลางปีนี้ครับก็ มาให้กำลังใจนักกีฬา แล้วผมก็มั่นใจว่านักกีฬาของเรานะครับจะ สร้างผลงานได้ดีนะครับ แล้วคว้าโควต้าไปการแข่งขันที่พาราลิมปิกด้วยครับ
สำหรับวันพรุ่งนี้จะเป็นการแข่งขันรอบน็อกเอาท์เริ่มเวลา 9 นาฬิกาเป็นต้นไป เอกชัยเชื้อรบถ่ายภาพ เมธีชิมจิ๋วรายงาน